เลย
อ่ะร้องดิลูก อ่ะร้องร้องถือไม้ร้อง
เมาพีล่า
อ่ะลำละลำละเออแตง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 แต่แดงแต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 ่แดงแดงแตง
เมา เมา เมาพี
แตงอ่ะร้องสิ แตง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 แต่แดงแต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 ่แดงแดงแตง แตงลำดิลูก แตงแต่แดงแตงแต่แดงแดงแตงแต่แดงแตงแต่แดงแดง แตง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  แตงร้องสิลูกร้องเพลงดิ ร้องเพลงดิเร็ว
เออ
เออเร็ว ข้าเป็นลิเกร้องดิ
ข้าเป็นแม่เจ
ชื่อว่า
ชื่อว่า
ชื่ออะไรหรือชื่ออะไร
ชื่อออน
ชื่อบิ๊กไบค์
ไหนไหน
เร็ว
ไอพ่อ
แตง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 แต่แดงแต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 ง
พีล่าค่ะเมาพีล่าสัตว์ ฮาเฮฮา ฮาเฮ ฮา ลูกเอามันเอามาให้หมดลูกเอามันเอามาให้หมด มันหาวัว มันหาควาย เมา ชียาสัตว์
เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานทะลกหนังมันออกมาหมดทะลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานทะลกหนังมันออกมาหมดทะลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
โอ้ย เฮ้ยเต้นดิ เต้นดิลูกกระโดดอย่างเดียว ผมอย่าเพิ่งหัว ผมอย่าเพิ่งหัวไปเต้นเร็ว